โลกนี้ มีตำนานมากมาย อันแสดงถึงความคิดและภูมิปราชญ์แห่งบรรพอริยชน และหนึ่งในตำนานเหล่านั้นมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่อันกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างความดีงาม และความชั่วช้าอหังการในอดีตกาล แต่ใครจะรู้ว่า เรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่งนามนนทก ที่คอยก้มหมอบอยู่เชิงบันไดเขาไกรลาสทำหน้าที่ตักน้ำล้างเท้าเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร นนทกผู้น่าสงสาร ถูกเทวดาแกล้งถอนผมจนหัวโล้น ทำให้รู้สึกน้อยใจนักมันจึงมาร้องคร่ำครวญต่อหน้าพระอิศวรบรมเทพ
เออ ข้าพระบาทรับใช้พระองค์เจ้ามาช้านานดีแต่ถูกเราเทวดารังแกข่มเหงขอพระองค์เจ้าโปรดประทานพรให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชรชี้ผู้ใดก็มวยชีวิตเพื่อให้ใครๆได้ยำเกรงข้าพระบาทสักเพียงเล็กน้อยบ้างเถิด
เห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามาแสนนาน ด้วยพรนี้ เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรง
อืม ถึงทีข้าบ้างล่ะ เจ้าพวกเทวดาชั่ว อืม
นนทกใช้นิ้วเพชรชี้สังหารเทวดาล้มตายกลากเกลื่อน พระอิศวรกริ้วโกรธเป็นอันมากจึงมีเทวบัญชาให้องค์พระนารายณ์เทพผู้ดำรงธรรมไปสังหารนนทกเสีย พระนารายณ์จึงแปลงเป็นนางอัปสรผู้สวยงามมาร่ายรำต่อหน้านนทก
ฝ่ายว่านนทก ก็รำตามด้วยความพิสมัยเอ่ยไหล ลงถึงร่างหน้าควร ควรหางคงก็ที่ตรงเราพราน ทัน
อะไรกันเนี่ย
ยักษ์นนทกเมื่อรู้ว่าเสียทีแก่พระนารายณ์จึงกล่าวว่า
ใช่สิ ข้านั้นมีเพียงแค่สองมือ ไหนเลยจะสู้ท่านผู้มีสี่มือได้ หากข้ามีฤทธิ์มากย่อมชนะท่านได้แน่
หากเจ้าคิดว่าพลังและอำนาจสามารถทำให้เจ้าชนะผู้ครองธรรมได้เช่นนั้นให้ชาติหน้าเจ้าเกิดใหม่เป็นยักษ์สิบเศียรมีมือยี่สิบซ้ายขวาเหาะเหินเดินอากาศมีฤทธิ์เกรียงไกร แล้วตัวเรา จะไปเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์แก่ทั้งสามโลก
เมื่อลมหายใจสุดท้ายของนนทกสิ้นสุด จิตของมันก็จุติมาเกิดยังโลกมนุษย์ทันใด
แผ่นดินเป็นไป พระทรงนำเมืองไทยฟันฝ่า เป็นมิ่งขวัญประชาพระราชาแห่งจักรีวงศ์ ทรงลำบากตรากตรำนำประเทศให้ทำรง พระบารมีสูงส่งทุกพระองค์ปกเกล้าชาวไทย พระบารมียิ่งใหญ่ บุญของชาวไทย